พรรคประชาธิปัตย์นัดอดีตสสของพรรคเข้าหารือสถานการณ์การเมือง โดยเฉพาะการสร้างความรุนแรงและข่มขู่องค์กรอิสระ พร้อมรวบรวมข้อมูลการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการแบ่งแยกประเทศ เพื่อยื่นยุบพรรคเพื่อไทย ขณะที่รักษาการนายกรัฐมนตรีมั่นใจกองทัพไม่ปฏิวัติแน่นอน พร้อมขอหยุดพูดเรื่องการแยกประเทศ พระพุทธอิสระนำมวลชนบุกกองปราบ แจ้งจับรักษาการนายกรัฐมนตรี แกนนำนปช และอธิบดี ดี เอส ไอ คดีหมิ่นสถาบันละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ให้เวลา เจ็ด วันจะมาตามความคืบหน้า ขณะที่ส่วนหนึ่งไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แจ้งจับโกตีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน จูเลียกาเย่นักแสดงหญิงชาวฝรั่งเศส วัย สี่สิบสาม ปี ฟ้องนิตยสารโคลเซอร์ ตีพิมพ์ภาพและข่าวอื้อฉาว ที่ระบุว่าประธานาธิบดีฟรองซัวอองลอง และเธอแอบพบกันอย่างลับๆ โดยฟ้องเรียกค่าเสียหาย เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ด้านทนายประจำตัวคาดเธอมีโอกาสชนะคดี
สนับสนุนโดย
And say.
Attack ทรี ดี Clean Action